ทำไม MBTI Type เหล่านี้ถึงยังโสดเวอร์ชันบ้านเขียว
เริ่มกันที่ type INFJ กันก่อนเลย
อันนี้ยืนหนึ่งเลยเนาะ
เขาจะไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆเนาะกลั่นกรองความคิดคิดแล้วคิดอีกคนคนนี้มันใช่กับเขาจริงๆไหมมองหาความสัมพันธ์อะเขาจะไม่ได้มองแค่แบบความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย
อืม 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 เวลาจะเข้าหาเรารู้สึกต้องจริงใจจริงๆอะไม่ใช่แบบมาเล่นๆอะมันดูออกแล้วมันสามารถ fail ได้อะ
type ต่อมาคือ INFP หรือว่าเขาอยากมีแต่ว่าขี้เกียจออกจากบ้านกัน
เออ
คนไทยเนี่ยเขามีความคิดแล้วก็อารมณ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งมากในเวลาที่เริ่มชอบใครหรือจะเก็บไว้ลึกมากอัดแน่นอยู่ภายในแต่ไม่ได้ค่อยแสดงมันออกมาได้ง่ายๆจะไม่ได้แสดงเก่งออกมาเท่ากับที่เขาจินตนาการในสมองก็เป็นคนที่ไว้ใจคนไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเขาก็ไม่ใช่คนที่จะสามารถเปิดใจให้ใครได้ง่ายๆด้วยนะ
อืม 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 เพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวตอนนี้อาจจะ happy กว่าก็ได้แต่ลึกๆจริงๆคนไทยเนี่ยอยากมีนะ
อุ๊ย type ต่อมาคือ type ENFJ นั่นเองเขาเป็นคนมีโคตรมีเสน่ห์เลยอะเขาจะเป็นคนที่รู้จักวิธีการเข้าหาผู้คนอะแล้วก็สามารถที่จะ
เนอะ
take care คนรอบข้างได้อย่างดี
น่ะ
แต่บางทีเขาก็ยังไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเท่าไหร่แต่เหตุผลจริงๆอะที่เขายังโสดอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากมีคนที่รักเขาด้วยใจจริงในทุกแง่มุม
อืม
ลึกถึงจิตวิญญาณแบบมันไม่ใช่แค่ฉาบฉวยหรือสเปคที่เขาตั้งไว้อะในตอนแรกอะเขาอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้ดีแต่สักพักถ้าเขาสัมผัสว่าเอ๊ะทุกๆอย่างอะมันไม่ใช่เลยทุกอย่างมันจะจบลงไปเร็วมากความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นคบกันก็ได้
อืม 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 อ่า
เพราะเหตุนี้เองก็เลยอาจจะทำให้ไทย ENFJ โสดหรือเปล่านะ
นี่ type สุดท้ายได้แก่ type ENFP
NFP
type นี้โสดได้ไงเนี่ย
เอาจริงๆคนโสดไทย ENFP ก็มีอยู่มากมายด้วยความที่คนไทย ENFP เขามีฟังก์ชันน้องนีเนาะ
เวลาแบบเลือกใครสักคนก็อาจจะเอ๊ะคนนี้ใช่หรือเปล่าหรือคนนี้ยังไม่ใช่นะ
เหมือนเขาจะแบบสามารถที่จะเปิดใจได้ง่ายเวลาเจออะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจหรือว่าเวลาอะไรที่ตรงสเปคอะเขาสามารถที่จะ spark ติดได้ง่ายมากในช่วงแรกอะนะ
อืม ได้
แต่ก็ใช่ว่าเขาจะสามารถสานสัมพันธ์เนี้ยให้มันต่อถึงจบได้พอมองเข้าไปลึกๆจริงๆอะมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาคิดก็ได้เพราะมันเป็นวัฏจักรวนเวียนไปอย่างเงี้ยแบบเอ๊ะยังไม่เจอคนที่คลิกจริงๆ
อืม อืม
สักทีนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้ MBTI Type เราเนี่ยเขาโสดนั่นเองนะคะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะมันไม่ได้ทั้งหมดที่จะทำให้ทุก
อืม
MBTI ที่เราพูดไปอะโสดเนาะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆที่กำลังโสดอยู่แต่ละ MBTI ในไทยบ้านเราเนี้ย
อืม
ทำไมถึงโสดกันอยู่นะ
คิดว่าเพราะอะไร
มาบอกกันบ้างนะ
และอยากดูบ้านไหนต่อพิมพ์เมนต์เข้ามาเลยนะ
เดี๋ยวรีบทำให้